ครับขอต้อนรับสู่สายบุญ Channel นะครับผม
ไอ้ยะไอ้ยะ
นี่เป็น
เปิดเลยเปิดอุ้ย
เป็นเลยรองเท้าอ๋อรองเท้านักเรียนนะครับผมโอ
น่ารักจังโอ้ย้มีไฟด้วย
นะมีไฟอ๋อนี่เขย่าคือไฟ
ไหนไหนไหนของน้องผมหน่อยน้องมีมีไฟปะเนี่ย
ของของโฮมของโฮมเป็นรองเท้าอะไร
ของโอมไม่มี แต่ของน้องโอมได้ใส่
ไหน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 
หืม
พละตัวนี้มีไฟ
อ๋อ
โอ้ยคู่นี้มีไฟคู่นี้มีไฟ
เออ
อ๋อ นี่มีไฟนะมีไฟ
อ๋อ น้องนิวมีไฟนะคู่นี้นะครับโอ้โหนะเด็กๆดีใจใหญ่เลยไอ้นั่นยังไม่ใส่ชุดนักเรียนเลย
นี่ใส่เลยครับใส่เลยครับ เออ
ใส่ซะแล้ว
จ้ะไหนกระเป๋ากระเป๋า
อ่ามาอ่า
นี่แกะเอาใส่สะพายกระเป๋าให้ลูกสะพายกระเป๋าด้วย
อ่ามีหัวเราะด้วย มีหัวเราะด้วยนะฮ่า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 
ครับนี่บินอ่ะจะบินแล้วนะครับ
อืมนี่ จะบินแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราจะบินแล้วนะ
อ่า จะขึ้นแล้ว จะขึ้นแล้ว
บิน นี่นี่สตาร์ทแล้วสตาร์ทสตาร์ทเครื่องแล้วสตาร์ทเครื่องแล้วสตาร์ทเครื่อง
เออมีกระทืบอ่า มีมีสตาร์ทเครื่องด้วย โอ้ยเนาะ
สตาร์ทเครื่องแล้ว
อ่ามีสตาร์ทเครื่องนะฮะโอ้ยเนอะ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 อืม
เอาบิน เฮ้ยสุดยอด
ดู
ไหนชุดไหนชุดน้องน้องไหนชุดน้องน้องน้องแก้ว
อ่า ชื่อน้องแก้วอยู่ไหน
ฮะใช่ไหมนะอ้าวสังเกตใช่ไหมเนาะใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม อืม
ไม่ใช่อ้าวใช่ด้วย
ใช่ไหมใช่ไม่ใช่
เออใจเฮ้ยเปื้อนเปื้อนเปื้อนหรือเปล่าลูกอันนั้นของใครอันนั้นของน้องโอมโอ
อ๋อมีถุงเท้าใส่ถุงเท้าก่อน น้องยัง นี่ของโฮม อ๋อเป็นชุดนักเรียนนะครับผม น้องโฮมก็จะขึ้นปหนึ่งแล้วครับตอนอ่าปีนี้นะครับผมจะขึ้นปหนึ่งแล้ว
ชอบไหมลูกชอบไหม
ส่วนคนนี้ก็จะเข้าอนุบาลนะครับผม
ชอบไหมลูก ชอบไหมครับ
อืม
เอาเดี๋ยว
แก้วชอบไหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่ถุงเท้าก่อนนะครับเดี๋ยวเขาดูจะใส่ถุงเท้า
แก้วแก้ว แก้ว
เดี๋ยวให้ดูว่าจะใส่ถุงเท้าเป็นไหมครับ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
อาศัยถุงเท้า
ใส่ถุงเท้าเป็นด้วยนะครับเนี่ยน่ะอุ้ยดึงเป็นด้วย ลูกชายพี่ไม่ใส่แบบนี้นะ
อืม ทำไมอ่ะ
ลูกชายพี่ก็จะดึงเอาเลย
ดึงเอาเลย
นี่แสดงว่าใส่เป็นนะเนี่ย
อ่า
อุ้ยใส่ถุงเท้าเป็นด้วยครับ ถ้าเป็น
ครับผม
ถ้าเป็นไอ้ภูเนี่ย
อ่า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 
มันดึงขึ้นเลย
อืม นะครับ
โอ้เออว่ะเนี่ย ดึงเป็นด้วย
อืม ใส่เป็นด้วย
โอ้ถ้าเป็นลูกชายพี่เนี่ย ดึงเลย
อืมอันนี้ก็น้องโฮมนะ
สามวันขาด
สามวันขาด
โอ้ยตายต้องซื้อไว้เป็นโหลอ่ะ
สามวันขาด อ่า
แต่ว่าพยายามจะให้เขาทำเขาใส่เองไง
ตอนนี้ก็กำลังใส่รองเท้า
เนี่ยใส่เป็นด้วยเนี่ย
รองเท้ากันนะครับ ส่วนทางนี้น้อง
ไม่หมอครับไม่หมอครับไม่หมอครับ เลขออกอะไรครับ
ชี้ชี้สิไอในเสื้อตัวไหน อ่าเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟจะได้สว่าง
เลขออก เลขออกตัวไหนครับ
ในในเสื้อตัวไหน
ไม่บอกครับอดนะครับวันนี้
แก้ว
พวกเราต้องอด
แก้ว
อุ้ย
โอ้โห
ติดเหลือง
อะติดได้
ไม่
อ๋อ
ไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่นะฮะ เออ
เขาไม่ได้ทุบขนาดนั้นหรอก
อ่าครับ
เขาไม่ได้
แก้วแก้ว
โอ้ยดีใจใหญ่
แก้วในในเสื้อแก้วชอบตัวไหนอะเป็นแก้ว ในเสื้อแก้วชอบตัวไหนชี้สิ
ปึ๊บ
FC รออยู่เนี่ย FC รออยู่ ชอบตัวไหนในเสื้อ
แก้วของ
ชอบตัวนี้ เอ้าเราเป็นเรื่องแล้ว
เออชอบตัวนี้
รองเท้าแก้เบอร์อะไรกัน
อืม
อ้าว
ถามไปด้วยวะ
เอาแล้วครับ
เป็นไงโฮมโฮมก็ได้รองเท้าใหม่แล้วนะครับผม อืม วันนี้โฮมได้ชุดนักเรียนนะครับ
นี่รู้ไหมว่าลุงรออะไรเนี่ยปกติลุงจะกลับบ้านนะนะ
อ่าใช
บอ่กหน่อยนิดนึงเลขออกอะไรครับ โอ้ยอดจริงๆครับวันนี้
ไอ้แก้ว ไอ้แก้ว
ปลางามไปลี
ไอ้ยิงถามด้วยนะยิงถามด้วย
อดนะครับ ขอโทษ FC ด้วยนะครับ อดงอนนี้นะครับ
อ่า
แก้วเอ้ยแก้วแก้วลูกเลขออกอย่างลูก
สวัสดีครับพบกับเอ่อช่องพี่ราชินีนะครับ
ฮะ เลขออกอย่างนี้ล่ะ
มาดูนะครับ ความตื่นเต้นของเด็กๆ
โอ้ลูกกำลังใส่เสื้ออยู่
อ๋อหนูกำลังใส่เสื้ออยู่ท่าก้อนหัวซัน
ใส่เสื้อแล้วเราบอกเองเด้อ
อันนี้อะไรปหนึ่งใช่ไหม
นะฮะ ปหนึ่งอ่ะอันนี้อันนี้อนุบาลหนึ่ง
ป หนึ่งนะครับ อนุบาลหนึ่ง
อนุบาลหนึ่ง
เออใส่เสื้อแล้วก่อนเพิ่นว่า
อืม
ใส่เสื้อแล้วก่อนไหมพี่หรอ
เออใส่เสื้อแล้วก่อนใส่เสื้อแล้วก่อน
จะใส่เสื้อแล้วก่อนนะครับผม
ชอบใจใหญ่เลยครับแสง
เออเขากำลังลงอยู่ตอนนี้
นี่นะฮะ ผมก็กำลัง
เออ
กำลัง
ใส่แล้ววิ่งใหญ่
พับเสื้อนะครับแล้วเขาก็ได้ตุ๊กตาตัวใหม่ด้วยนะ
เฮ้ยใครใครอยาก
จีของเอ็มเดอร์
ฮะสีเขียวนะฮะ
ไอซีของเอ็มเดอร์นะครับ
อ่าสีเขียวนะครับผม
ป้าเอ็มป้าเอ็มซื้อตุ๊กตาให้
อ
เอาทำไมไม่ขึ้นบ้านล่ะคืรับ
ม
อ๋อขึ้นยาก
นะครับนี่ก็
เลย
ได้กันทั่วหน้านะครับทางโน้นก็จะใส่ชุดนักเรียนจะ
ฮะ
ก็เลย
เออ
อีลาบอเลขอะไรอยู่
พี่หรอ
ฮะ
ฮะอีลาบอเลขอะไรวะ
ชุดนักเรียนโดนไหม
ไม่เป็นไร
เฮ้ยนะ
ไม่เป็นไร
ได้ตัวแล้วบอเลขตัวแล้วบอตัวไหนอีลาเราบอตัวไหน
โอเคนะฮะ
ป้าเอ็มอันนั้นตุ๊กตา
โอ
อ้
เออเออ
นั่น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 
ืมนะครับผมได้ชุดใหม่แล้วนะครับ
ก็เลยซื้อให้พี่ย่า
อื ม
นะบอกเด้อ
แล้ว
ทีนี้ก็จะไปโรงเรียนกัน
บอกได้อยู่บ่บอกได้อยู่บ่มื้อนี้
สุดยอดสุดยอด เมื่อกี้
ฮะ
นี่ครับของเด็กๆนะครับ
ได้ชนะ
อ่า
ที่เจอเฮองาม
ที่ได้มานะครับอ่า
เจ็ดเลย
อ่า
FC ของอ่าเอ็ม
อืม
เอา
เดอร์นะครับ แล้วก็ญาติที่เนาะ
เอาเอากระเป๋าเก่าก่อนเด้อ
คู่กันนะครับพาเด็กๆไปทั้งวันเลยนะวันนี้เพื่อจะไป
แล้วถามแล้วถามนะ แล้วถามนะเนี่ย
เซอร์ไพรส์เด็กๆ
F FC เขารอน้องแก้วกันหลายหมื่นคนนะครับ
เออ
พลาดเลยนะครับ
พาพลาดเลยนะครับวันนี้นะ
วันนี้พลาดเลยนะครับ
มาแล้วถามได้ป่ะดิ
เออ อ่ะ
เอาบิน โอ้
เอา
อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบิน
นักเรียนนักใหม่ของ
อย่าเพิ่งบิน
เอาบินเดี๋ยวก่อนบินเดี๋ยวก่อน
เรานะครับ
อย่าเพิ่งบิน
ป้ายไม่ต้องเอาออกนะอ่ะได้ได้รอรอรอน้องโอมน้องน้องโอมน้องน้องพี่โอมน้องพี่โอม
รอ รอน้องแก้วนะฮะแก้ว
ถาม
ไปโรงเรียนโรงเรียนเดียวกันหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ
เฮ้ยนี่นี่พี่เหรอ
ฮะ
พี่เหรอ
ฮะ
อยู่ในเอวเขา เขาบอกชอบชอบ
ฮะเออไม่ได้ต้องให้เขาชี้
ไหนแก้วไหนไหนไหน
ในเอวเขาอะในเอวเขามีเบอร์อยู่เขาบอกชอบตัวนี้
เออ
เบอร์ไหน
มันไม่ใช่รองเท้าหรือเปล่าวะ
นี่กระทืบให้มันมีเสียงมีแสงใช่ไหมกระทืบมีแสงเนาะ
อืม
เออ
ไม่มีแสงครับ
ในเอวเขาอ่ะมันมีเบอร์อยู่นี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 ่
ชอบไหม
สี่สองสองเนี่ย
ชอบไหม
เขาชอบมากเลย
โอ้โหตายแล้ว
อ๋อชอบลูกต้องชอบพ่ออีกแล้ว
นะครับผมตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็อ่า
มีกระแทะมีกระแทะ
อืม อันนิ้วนิ้วนิ้วของแม่แปดนาทีละ
นะ
ไม่อยากกินมาม่า
อ่านะครับอันไหน
ไม่อยากกินหรอกนะ
อันไหน อันนี้เหรอ
ไหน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 
ไหนไหนไม่มีตัวเลข
น้องลงถาม
ไม่มีตัวเลข
ไหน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 
แต่มีเขา
ตัวเลขไม่มีแก้
ฟ้างามแต่ว่า
นี่ไปให้ปู่ดูนะครับนี่ชอบไหมนี่นี่นี่เห็นไหมเป็นไงเป็นไง
อ่าไปให้ปู่ดู ปู่ชอบไหม
เอาเกงก่อนเกงออก
อ่า
เป็นไงอ๋อ
อ่า
โอ้ยน่ารักจริงนะเหมือนเด็กเออเหมือนเด็กญี่ปุ่นเลยอ่ะ
เอาไม่อ่า
วันนี้วิ่งทั้งวัน
ไม่
ไม่
เลยอ่ะ
นี่ไม่เอาแล้วนะครับไม่เอาแล้ว
เนี่ย มาพี่มาพี่
เอาบินบินบิน
โพ มาพี่ว่าพวกเราถาม F F C ถามว่า เลขตัวเลอ
โอ้ยหนาวอะไรขายาเรียบร้อยแล้ว
หืม
ของแล้วได้งานนี้บอกเลย
เลขตัวเลอ ฮะ
ไม่ยอมบอก
มือนี้ไม่ได้บ่มือนี้อ่ามีได้แล้วมือนี้นะ
ทางนี้กูพาไปมา
อืม
เดี๋ยวเอ้ย
เอาน้องโฮมไม่ใส่อยู่เหรอลูก
ไงตุ๊กตา
อ๋อนะผมใส่แล้ว
ลองแล้วใช่ไหม
ลองแล้วมาลองแล้ว
ลองมาแล้วใช่ไหมลูก
ผมลงลองมาแล้วใช่ไหม
ลองแล้วอ๋อ ลองแล้วใส่ได้พอดีเนาะ
โอมได้ได้รองเท้าสีขาวกับสีดำ
ชอบไหมลูก ชอบไหมน้องโฮมชอบไหมลูก
ชอบ
ชอบนี่นะครับ
อืม
ของน้องโฮมไปสองคู่เลยเหรอ
สองคู่ได้ตุ๊กตาด้วย
มันมีรองเท้าขาวด้วยเนาะ
เออของน้องโอม
รองเท้าขาว
อืม
นี่
นะน้องพูดเลย
เล่นกีฬาด้วยไง
เออ
ก็เลยได้สอง
อืม
น้องโฮมนี่ขึ้นปหนึ่งเหรอ
คู่
ปหนึ่ง อันนี้ปหนึ่ง
ปหนึ่ง
อันนี้ปหนึ่ง
แต่ว่าเว้าเรื่องเลขมันหันหน้าหนีแล้วมันนี่
อ๋อขึ้นปสอง
เพิ่มคือว่าบอกไปแล้วเมื่อเช้าสงสัยจะเมื่อเช้านี่แหละ
เว้าดี
นี่นะไอ้ที่สิ่งที่เรารอ
นะฮะ อ่าสิ่งที่เรารอ
วันนี้นะครับอดนะครับ เพราะน้องเขายัง
พลาดไปแล้วนะฮะ
น้องอ่าเขายังตื่นเต้นกับชุดนักเรียนอยู่นะครับ
อืมใช่
น่าจะเป็นพรุ่งนี้น่าจะได้นะครับ รอด้วยครับเด้อ
แต่ว่ามื้อนี้บ่ให้เลย
มัน เขาเรียกมันต้องต้องได้นอนนะพี่หรอ
เนอต้องแน่นอน
ต้องได้นอน
ต้องแน่นอนต้องแน่นอน เอ๊ะสนใจรองเท้าคู่นี้น่าจะมีมีอะไรสักอย่างนะ
เอาแม่ นี่
เราไปดูเบอร์ดีกว่าไหม
โอ้ย
ไอ้นิว
ฮะ
จัดการเบอร์รองเท้าเบอร์อะไรเอ้า
แต่เขาบอกว่าชอบอะไรชอบชอบกระโปรงอ่ะ กระโปรงมันสี่สองสองอ่ะ
อะ อ๋อฮะกระโปรงสี่สองสอง
เนี่ยตรงกระโปรงเขาแต่มันจะมีเบอร์อยู่
ไม่ไม่ไม่มันจะเป็นอ่าเขาจะอันเหน็บชายเอาไว้
ใช่มันมีเบอร์เบอร์กระโปรงไง
โนมันจะปะอีก
พี่เขาบอกถามเมื่อกี้เขาบอกว่าชอบอะไรชอบชอบตัวเนี้ย
นี่ชอบมากครับนั่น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 
เออแก้ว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 มานี่ก่อน เดี๋ยวพ่อจะดูอะขอดูอะไรหน่อยนิดนึงเนี่ย
ดูที่ป้ายอะ
อ่า นี่ในเอวเขาเนี่ยเขาบอกว่าชอบตัวเนี้ยยังไม่ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยขยับมาอีกนิดนึง
ชอบกระโปรง เอวกระโปรงสองสอง
เขาบอก สองสองนะสี่สองสอง
อ่ะเบอร์สี่สี่สองสองนะครับเอวกระโปรงนะครับ
อ่า ที่เห็นที่สุดก็ตอนนี้ก็อ่าอ่าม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 าแป๊บหนึ่งมาแป๊บหนึ่งอ่า
เอา หนี อ่ะ
ข้างล่างเขาให้ตัดน่ะ
อ่าอ่า
ตัดต้องตัด เพราะว่าเขาเย็บอันนี้เขาเย็บเขาเย็บยาวไปเลยไงเขาเย็บอ้อมมาเลยเราต้องตัดออก
อ่าต้องตัดต้องตัด อืมเป็นสี่เป็นคิดว่าเป็นสี่สองสองนะแต่ว่าวันนี้ไม่พูดนะ แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาชอบกระโปรงตัวนี้นะฮะ
นี่ชอบมาก
ก็เห็นก็เห็นที่เอวก็เป็นสี่สองสองนะ
อ่างวดนี้เราอดนะครับงวดนี้อดงวดหน้าค่อยว่ากันใหม่นะเนาะ
เอวสี่เบอร์ยี่สิบสองนะฮะ
ไม่ต้องถาม เดี๋ยวจะพูดเองน้องแก้วนะ
อ่าใช่
อ๋อ ไม่ต้องถามใช่ไหม
คือเราเข้าที่เกินไปไง
อ๋อ เราก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะทั้งวัน
ถามบ่อยนะ
อด
อดนะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ
มันเนี่ยพวกอีกแต่มันร้อน
อ่า
ไม่เล่นนอนนะ
โอ้เรารอมาโดนแล้วเนาะมาแล้ว
เออ
เรารอมาดนแล้วเนาะ
พี่รอตั้งแต่วันเนาะ
นะ ใช่ ครึ่งวันเลยอ่ะ
อดนะครับงวดนี้อดอด
อ่า นะฮะ เดี๋ยวรอผู้
บอดีนะบอกเอา
เดี๋ยวรอพรุ่งอ่าพรุ่งนี้นะครับ
เอาบินแล้วบินแล้วบินแล้วบินหนีได้ไหมนะ
อืมพรุ่งนี้
บินหนีเอ้าตีหัวย่าทำไม
อ่าไปตียายทำไมเนี่ยเอ้ยมานี่
เกินอะไรเนาะนั่น
เขินอะไรอ่ะเออแกมานี่หอมแก้มพ่อดิ
มาหอมแก้มหน่อย
เร็วหอมแก้มพ่อดิ
เฮ้ยอย่า
หอมแก้มพ่อดิหอมแก้มดิ
เฮ้ยเอ๊ะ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 ไม่เห็น
เอออีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีก
อีกครั้งนี้ครั้งนี้ครั้งนี้
พ่อมึงซี่นะ
ครั้งหนึ่ง
นั่นน่ะ
อืมนี่นะครับอืม
ไอ้หอมแก้มแก้มย่าดิหอมแก้มย่าดิ
หอมแก้มย่าสิ
หอมแก้มย่าดิ
อืม
เอ้ย
อีกข้างอีกข้างอีกข้าง
ไงไง
อีกข้าง อ
เอาหอมืแก้มด่านบอเลขเลยดู
ม
เอ้ย
หอมแก้มบอเลข
ว่าไงว่าไง ไม่บอกนะงวดนี้ไม่ได้นะครับงวดนี้ไม่ได้นะครับงวดนี้ไม่ได้
ไม่บอกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ เพราะว่าไม่บอกนะครับผม รอลุ้นในไลฟ์กันต่อไปนะครับ